มาอีกแล้วกับซองใหม่วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ คอนเทนต์เดือนละครั้งผม boy outlier วันนี้จะมาเปิดซอง วันนี้ก็ดองได้ สองร้อยเก้าสิบหกนาฬิกานะครับ มาเปิดเลยครับไม่เสียเวลาไป จัดไปครับ ซองแรก สองสามหมุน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 หยุดอันไหนอันนั้นแหละ ไปครับสองแรกเงียบเชียบมากครับ อ่านี่อย่างน้อยก็ยังได้รีเฟีย ไป เป็นสิบแพ็คเลยแล้วกันร้อยยี่สิบ นาฬิกาจัดไป โอ้โหไม่มีแสงเลยอะ <laughs> ซองนี้รู้สึกว่า ออกยากเหลือเกินเลท มีความรู้สึกว่าออกยาก ที่เปิดซองฟรีๆมาก่อนหน้านี้ก็ ไม่ค่อยได้อะไร อี เอ็กซ์ ยังไม่ได้เลย อ่าแบ็กกี้เหรอ อืม อีวุยจั่วการ์ด มิมิคิว อืมเงียบมาก เงียบฝุดฝุด ซองที่เจ็ดแล้ว ไม่มีขอบอะไรให้เลยอ่าได้อีวุยแบ็กสองใบ อ่าอันนี้ ค่อย น่าลุ้นหน่อย ไหนดูหน่อยอึ๊บเอ้ย อีวุย หนึ่งดาว สองที่เก้าอ่าสองที่เก้ามีสามข้าวหลามตัดเหรอ นี่สามข้าวหลามตัดอ๋อ โอเคอันนี้ได้มาได้แต่ได้ไอใบนี้ได้หนึ่งดาวมาสองใบแล้วอะก่อนนั้นนี่เปิดสองฟรี ได้เท่านี้แหละที่ได้หนึ่งดาวนอกนั้นไม่ได้เลยเลยสองฟรีแล้วก็มาเปิดเนี่ยให้ดู สองสิบสองสุดท้ายครับไอ้ได้เมล็ดแอปแอปเปิลฮิลใช่ไหม อ่า eevee น้ำเหรอ โอเครู้สึกว่าเกลือครับ <laughs> ได้หนึ่งดาวอันเดียวโอ้โหเป็นไปได้ยังไง ดวงไม่ดีเลย มีทั้งหมดหกสิบเก้าใบตอนนี้ได้ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ดใบ อ่ะมาอีก หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ทีละซองดีไหม ทีละซองเฮ้ยซองคว่ำว่ะ ซองคว่ำเว้ย มันล่อเว้ยซองคว่ำ เอาคว่ำดีไหม อ่ะลองสิ คว่ำ เงียบ เงียบเชียบเลยเงียบเชียบ มาไปกันต่อกับอีก หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ขอสิบแพ็ค อืมได้ยินแววๆได้ยินแววๆ number สอง สองที่สองเงียบๆเว้ยเฮ้ย รู้สึกว่าเลท สองที่หกสองที่หก เงียบเกิน นี่แบ็กกี้มาอีกใบละโอเคสงสัยจะจัดเด็กได้อ่าเนี่ยสองที่อะไรเนี่ย เจ็ดเหรอ อ่ะลุ้นกันป้าบว้าย ชายนี่ ไม่ค่อยอยากได้พวกชายนี่เท่าไหร่มันการ์ดสวยก็จริงแต่ว่าไม่ได้เอามาจัดเด็กอะไม่ค่อยมีประโยชน์ สำหรับการเล่นอะ อ่ะ มาอุ้ย โอ้โห สวย อันนี้น่าจะสวย ปิดท้ายปะเนี่ย อ่า อี เอ็กซ์ อย่างน้อยๆ อย่างน้อยๆ เรามีนี้ อี เอ็กซ์ แค่ใบเดียวเองนี่หว่าเนี่ยอันนี้มาเป็นสองใบอะ จัดเด็ก จัดเด็กไอตัวนี้ได้แหละ แต่ว่าหมดความนิยมไปแล้ว <laughs> ก็จะได้ครบสองใบ โอ้โห สองครับ ไป สองฟรี เอ้ย ไม่สองฟรี สิบสองนาฬิกา พูดไปเรื่อย อันไหนดี ซอง อันนี้งอนิดหน่อย เอาเนี่ยแหละ ไม่ต้องเลือกเยอะ โอ้ย เลทยากจริงนะ รู้สึกว่าซองนี้เลทยากนะ เป็นเพราะซองที่แล้วความนิยมตกลง ซองนี้เล่นเอา eevee มาปล่อย ความนิยมสูงเลย ไม่ปล่อยเลทนะ กะให้คนเติมเยอะๆ ว่างั้นใช่ไหมซองไหนดี ซองไหนดี เออ หมุน หยุดอันไหน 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 อันไหน อันไหน ปึ๊ก ชืบ เงียบเชียบ ไม่ค่อยมีแสงเลยเดี๋ยวนี้ ไอ้ นี่เหลือแปดไม่พอละ เดี๋ยวไปเก็บจาก mission น่าจะได้ เดี๋ยวกลับมาครับ ไปเก็บ mission มาแล้ว ได้มา จากแปดเป็นสิบหก ได้มาแปดเหรอ อ่ะมา ไหนๆก็ไหนๆ เปิดทั้งที เปิดให้หมดไปเลย ไปครับ ไปครับ ใบแรกแม่งเลย ไม่สนใจ แล้วแล้วก็จบซองสุดท้าย เป็นอย่างไรกันบ้าง ซองนี้รู้สึกว่าเกลือจังเลย เกลือกันบ้างไหม เพื่อนๆเกลือกันหรือเปล่า รู้สึกว่ามันแบบไม่ค่อยปล่อยเลทเท่าไหร่เลยอะเพื่อนๆเป็นกันบ้างไหม มาแชร์กันได้นะครับ วันนี้ก็แค่นี้แหละ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ